สวยสวยสิครับ สวยสิครับ อย่างนี้ก็สวยสิครับ ตู้ใหม่เข้าแล้วนั่นเองนะ ต้องบอกก่อนว่ามึงดักกันขั้นสุดอีกแล้วครับ เอาดักยังไง เดี๋ยวผมพาไปดู แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยอยากให้เข้าใจก่อนนะ ว่าตู้เนี้ยมันอาจจะไม่ได้ดีที่ในส่วนของแบบตัวละครหรืออะไรอย่างนั้นหรอกนะ แต่มันดีที่สำหรับทำ overboost ครับ แล้วหนึ่งรอบนะใช้อยู่ที่ประมาณ 150 เพชร ย้ำ 150 เพชรนะ สิ่งที่คุณจะได้ก็คือเศษพวกนี้ที่คุณจะได้เนาะ แล้วเอาไปแลกสำหรับตัวละครเหล่านี้ เอาละอันดับต่อมาครับ ผมต้องพาไปดูถึงตัวละครด้วย ซึ่งก่อนหน้านี้เคยมีไหม มีฮูฮูครับ อันนั้นนะแรกโคตรดีเลย ตอนนั้นนะ ดี แล้วตอนนี้ไม่ดีเหรอ ดีดิ ดีเหมือนกันเลย คุณลองดูดิ พ่อเนี่ยทำ boost ได้นะเว้ย boost 3ได้นะ เด็กๆได้ครับ ในส่วนของคาตาคุริอันนี้ก็ได้ฮะ แต่ว่าไอ้พวก4ดาวอ่ะผมไม่แนะนำเลยนะ เนื่องจากว่ามันอาจจะไม่ค่อยคุ้ม ถ้า4ดาวนะ และก็ในส่วนของตรงนี้ มึงแลกได้อีก คือแบบ แลกอันนี้อย่างเดียวก็คุ้มแล้วนะ เอาแค่อันเนี้ยคุ้มแล้ว คือมันได้ยากนะเว้ย แต่ถ้าขยันเล่นก็ไม่ต้องแลกก็ได้นะ แล้วก็เอาตัวละครอ่ะ ไปลงเล่นแทน แค่นั้นเอง อันนี้ซับโซออนก็ได้ ในส่วนของลูฟี่อย่างเงี้ย เห็นไหมคือโอ้โหคุ้มเลย อ่ะ เดี๋ยวทีนี้ผมจะมาชี้เป้าว่าสำหรับตัวที่คุ้มแล้วกันนะ พ่อ 1 แล้วก็ในส่วนของไอเค1อันนี้ก็ได้นะ ลูฟี่ อันนี้1 X Deck อีก1 โอเคนะ แล้วก็ในส่วนของเซงโงคุครับ อันนี้คือสำหรับในอนาคตพวกกองทัพเรือ เผื่ออาจจะได้ใช้ตอนนี้ยังไม่ 100% แค่เผื่อไว้ คาตาคุริครับ แล้วก็มอโก อันนี้คือแม่งดีทั้งหมดเลยถูกป่ะ เอาล่ะ ทีนี้ถ้าหากให้เราเลือก ผมจะชี้เป้าก็คือว่าคาตาคุริ เพราะอะไร 1 เมนเล่นได้ ใช่ มันอาจจะไม่ได้เก่งเท่าคิงหมัด แต่ถามว่ามันเล่นได้ไง มันเล่นได้ในแบบของมันคือแบบกลางๆอะนะ ถ้าไม่อวยกันเกินไปอะนะ มันก็เล่นได้แหละ แต่ว่าคุณจะต้องใส่ในส่วนของ เหรียญย่นสถานะของแพทนั้น เช่นอย่างตอนนี้โดนแช่แข็งคุณต้องใส่เหรียญไปด้วย แค่นั้นเอง มันก็เล่นได้ มันจะคล้ายๆตัวโซโล่อะ คล้ายๆกัน แล้วก็ในส่วนของเอาแบบถ้า main อะแค่ตัวนี้ ถ้า main นะ แล้วเสือกเป็น sup ได้ด้วย อันนี้เป็นได้ด้วยนะเว้ย มันเลยดี ส่วนลูฟี่คงรู้กันหมดอยู่แล้วว่าดี เอ็กเด็กก็ดีแต่มันเล่น main ไม่ได้ เอาว่าที่เหลือเนี่ยแม่งเล่น main ไม่ได้เลย มีแค่คาตาคุริเท่านั้น แต่วงเล็บ ได้ แต่ก็คงจะไม่ได้ดีเบอร์ขนาดนั้น เพราะตัวแม่งเก่าแล้ว เอาล่ะทีนี้เดี๋ยวขอตอบอีก ดีขนาดนี้ตู้นี้ข้ามหรือสุ่ม ผมก็จะบอกว่าก่อนที่จะตอบมาดูที่ในส่วนของอันนี้นี่เจอละ 1 ตู้อยู่ที่300 บาทครับ คุ้มที่สุด ถ้าใครจะเอานะ คุ้มที่สุดคือการเติมครับ เติมไปเลย 1,500 จบแค่นั้น นี่คือสิ่งที่ดีที่สุด อย่าใช้เพชรนะ เพราะถ้าหากมาเทียบ 150 เพชรเนี่ย ไม่คุ้มบอกเลย150เพชรนะได้ตัวนี้แค่20 25อย่างเงี้ยมันไม่คุ้มเลยสู้เติมเมื่อกี้คุ้มกว่าแล้วก็ไอ้เพชรเนี่ยเก็บไว้เติมในไม่เก็บไว้ อะไรนะรอ EX ใหม่มาแล้วค่อยสุ่มอันนั้นเหมาะกว่าแต่อย่างเงี้ยไม่เหมาะเอาล่ะเมื่อกี้คือกรณีแรกเน้นให้เติมอย่าใช้เพชรนะครับกรณีที่2ครับสำหรับคนที่เอาในส่วนของตัวละครล็อบลุจิซึ่งก่อนหน้านี้ผมเคยบอกไปแล้วใครเอาล็อบลุจิคุณต้องมี 4,000 เพชรเท่านั้นที่คุณจะสุ่มคือไคโด แต่วงเล็บว่าเรายังไม่สุ่มก็ได้เพราะตู้เนี่ยไคโดมันจบไปแล้วถ้าใครเอาล็อบลุจินะ สมมติว่าเกลือ 2,000 คุณหายไปละแต่ว่าทีเนี้ยคุณสามารถไอ้2,000 ที่เหลือเนี่ยครบ 4,000 เพชรอ่ะคุณจะสุ่มตู้แบบนี้ก็ได้ครับซึ่งตู้อย่างเงี้ยมันได้8รอบเห็นไหมเห็นไหม เนี่ยก็หมดไปละได้ตรงนี้แล้วสุ่มรุจิอีกนิดหน่อยก็ได้เลยหรือว่าจะไม่สุ่มตรงนี้ก็ได้และไปรอในส่วนของ EX ใหม่ที่มันจะมาหลังจากที่ไคโดวิ่งออกก็สุ่มตรงนั้นแทน แค่นั้นเลยโอเคว่าที่เหลือคุณก็เลือกเอาว่าคุณจะเอาตู้ไหนหรือว่าเอ้ยเอาตู้นี้สัก5รอบไหมเห็นนะ5รอบคุณก็ได้สัก100แล้วเพราะว่า1ตัวละครมันแลกได้ถึง20เลยนะ แลกได้โคตรเยอะเลยนะ20รอบเลยนะคือจากบูธถ้าเวล100อ่ะแม่งไปบูธ3 ขั้น1เลยอ่ะ อันนี้คือคุ้มนะแต่แนะนำว่าให้แลกแค่ตัว legend เท่านั้นนะครับ X Deck คาตาคุริเนี่ยได้แต่ฟี่อ่ะอย่าแลกนะเมาโก้อย่างเงี้ยอย่าแลกนะเพราะว่า มันเป็น4ดาวเราแลกเองอีก แลกแต้มอ่ะเองก็ได้ดังนั้นเนี่ยปล่อยๆไปบ้างไหมคือไม่ต้องไปบ้าแลกทุกตัว <laughs> นั่นแหละที่ต้องการจะบอกเนาะสรุปว่าตู้นี้ดีสำหรับคนที่เติมเท่านั้น300บาท ก็คือ5ใบ จัดไปเลยถ้าเอานะแต่ถ้าไม่เอาก็แล้วแต่ก็คือข้ามได้นั่นแหละ สำหรับสายฟรีไม่แนะนำเลยข้ามเลยเพราะว่าเราไปเน้นในส่วนของตัว4ดาวดีกว่าอันนี้คือสำหรับสายฟรีนะ เติมเอา4ดาวดีกว่าเราไม่ต้องเอาตัว legend ก็ได้เพราะว่าอย่างคาตาคุริหรือ X Deck มันก็สำคัญแหละแต่ว่าเวลาเราจัดจริงๆเนี่ย X Deck มันก็อยู่ตรงนี้ด้วยเห็นปะ มันก็สำคัญแหละผมไม่ได้เถียงนะแต่หากใครมีลูฟี่เกาะหัวไข่คุณเอามาแทนตรงนี้ก็ได้ <laughs> ผมว่าใช่แหละมันอาจจะไม่ได้แบบร้อยอสูรหรือเห็นปะแต่คุณก็ยังสามารถจัดซับแบบนี้เล่นได้อยู่ดี ดังนั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้ มันสำคัญสำหรับคนทำโซนใครอยากเล่นสุดนะ ก็สำคัญแหละเราไม่ได้เถียงกันเรื่องนั้นนะแต่ที่เหลือมันฟรีไงพอสายฟรีเราเล่นอย่างนั้นไม่ได้เนาะโอเคสำหรับในคลิปนี้ผมจะเล่นเป็นตัวคาตาคุริเนาะเล่นให้ดูแล้วกันหลักๆแล้วก็ผมจะขอเอา ตัวละครคิง ลงไปด้วยเพราะว่าสายวิ่งอ่ะสีแดงไม่มีเลย <laughs> ถูกป่ะ สีแดงวิ่งนี่คือผมนึกไม่ออกอ่ะเอาแบบเน้นตรงกลางได้ดีหรืออะไรแม่งไม่มีเลยนะเดี๋ยวคลิปนี้ขอเล่นเป็นคาตาคุรินะครับแล้วก็ผมจะขอใช้การ์ดเนื่องจากว่าผมไม่ได้อัพเนาะผมจะอัพแต่ตัวที่มันจำเป็นเท่านั้นอ่ะผมถึงจะยอมไอเนี่ยมันอาจจะได้อัพแหละแต่ในอนาคตแต่ไม่ใช่ตอนนี้แน่ๆโอเคงั้นขอใช้การ์ดแล้วเดี๋ยวเล่นให้ดูแล้วกันเนาะซึ่งคาตาคุริตบกราฟได้ไหมคำตอบคือได้ ตบได้จาก skill ที่2เพราะว่ามันหลายฮิตมันจะคล้ายๆกับตัว จาบาคล้ายๆกันคล้ายๆกันแต่แรงไม่เท่านะแล้วก็มีในส่วนของพวกสถานะติดแช่แข็งด้วยอะไรด้วยมันก็ค่อนข้างที่จะเสียเปรียบ อยู่เหมือนกันนะแล้วก็ในคลิปนี้ผมไม่ได้ใส่เหรียญ การแช่แข็งด้วยเพราะส่วนใหญ่เล่นอ่ะจะไม่ได้ใส่กันอยู่แล้วถูกไหมดังนั้นจะเล่นแบบตาที่คนเล่นปกติ ก็แล้วกันแต่เจอคุซันแม่งทุกเกมนะนี่ยังไม่รวมกับโดนโรเจอร์ตัวนี้ stun อะไรอย่างเงี้ย ไม่รวมโอ้ย <laughs> โดนแจ็คตัดเลือดอย่างเงี้ยโดนล็อบรุจิคือนั่นแหละ มันผมถึงบอกว่า มันเล่นได้ของมันอ่ะคือมันกลางๆอ่ะ คือมันกลางๆอ่ะแต่แบบเน้นหลักๆอ่ะเราจะเล่นที่วิ่ง ดังนั้นเนี่ยมันเป็นตัวละครที่ปิดวิ่งได้ดีผมมองงั้นก็คือ โรเจอร์เขียวอ่ะก็ปิดวิ่งได้ดีเห็นไหมหรือว่าไอ้ตัวนี้ก็ปิดวิ่งได้ดีเหมือนกันระดับหนึ่งนะบอกกันนะแพทนี้ค่อนข้างลำบากไหมก็ต้องยอมรับว่าลำบากแต่ก็นั่นแหละ ถ้าใครคิดจะเติมอ่ะนะมันก็ คุ้มของมันอ่ะ ไป เอาเท่าที่ได้เด้อ <laughs> กูเล่นเท่าที่ได้นะ ปึ๊บแม่งเอ้ยหลบไม่ทัน นั่นไงมึงก็มา skill พร้อมกันแล้วก็ไม่เอาธงด้วยดิ คือมึงมาบู๊ไม่เอาธงเลยอ่ะกูก็ต้องดึงให้เป้าหวา เมื่อกี้จะ skill แต่ผม skill ไม่ได้เห็นป่ะเพราะว่ากราฟมันดัก อ้าวเมื่อกี้หลบแล้วหลบแล้วนะตีดอกเป็นหมื่นนะจ๊ะ เมื่อกี้เขาหลบเด้อผมเลยเล่นนะ โรเจอร์แน่เลยว่ะ โอ้โห มึงป่าแต่ไกลเลยและเพื่อนกูไม่ดึงธงด้วยกูไม่ได้แล้ว แล้วก็ไม่ดึงธงด้วยเป็นไงล่ะผมบอกแล้ว ทำไมเล่นกันอย่างนี้หนอ อ่ะยังมี free hit นะถ้าเขาแช่มายังไม่ได้นะคือถ้าไม่เลือกนี่คือกูแพ้ 100% เลยอะ โดนโดนโดน ปึ้งตายอีกแล้วแล้วเพื่อนไม่ดึงธงด้วยกูซันกันหน่อย ไปอยู่ในธงกันหน่อย อย่างน้อยให้กูเล่นคาตาคุริให้คนอื่นดูบ้าง <laughs> คือผมใช้การ์ดได้ไงถ้าไม่ใช้การ์ดก็เล่นให้ดูอีกรอบก็ได้ไง โอเคมา วึบวึบแม่งหลบได้ เอาเลย เห็นนะมันโอ้โหดันซัดปิวซะก่อน ลบสิลบ นั่นซัดปิวแล้ว จริงๆต้องเล่นกราฟนะ โอเค วึบ โดดโดด skill ไม่โอเค เรารอเติมเพื่อนนะเรารอเติมนะ ผมรอเติมด้านหลังเด้อด้านบนไม่มีใครเอาธงเลยว่ะ คุซันน่าจะเอาอยู่นะคุซันเอาอยู่นะโอเคผมไปด้านโอ้ไอโบมาเดี๋ยว ไอโบมาไม่ได้ต้องช่วยตีเดี๋ยวไม่ทัน ปล่อยให้เพื่อนด้านบนเด้อเผื่อว่าเพื่อนจะได้ หลบแล้ว ปึ๊บปึ๊บ โอเคสวยสวยสิครับสวยสิครับอย่างนี้ก็สวยสิครับเป็นไงช็อตสวยๆมีผมบอกแล้วว่ามันเล่นได้แต่แบบเนี่ยนะคือมันต้องแถว2อ่ะแต่ถามว่าถ้าเล่นอย่างเงี้ย โรเจอร์เขียวก็เล่นได้ไหมถูกถูกโดนแช่แล้วเป็นไงล่ะกู อ้าวโดดมา โดดมา โดดใส่เพื่อนกูนี่ <laughs> เอาโดดเลยโดดใส่เพื่อนกู แล้วเดี๋ยวกูรอเอง นั่นแหละโดดไป โดนซันจิโดนซันจิโดนซันจิ ไม่น่าทันนะแต่เดี๋ยวเอาก่อหายก่อนเอ้ยทันว่ะเฮ้ยทันว่ะ มึงมากันหมดอีห่ามึงไม่กันธงนู้น แต่ธงหน้าจะได้ไหม มึงไม่กันธงนู้นกันนะ มึงไม่กัน <laughs> มากันหมดเลยกูจะบ้าตาย คือมึงก็มากันธงเดียวเลยโอ๊ยอะไรวะเนี่ย คือเมื่อกี้ผมมาผมกันแล้วเห็นป่ะแต่คนอื่นมาเพื่อไม่รู้อย่าถามกูทำหน้าที่กูแล้วเนี่ยแต่คะแนนมันก็จะประมาณเนี้ยเพราะว่ามันบูข้างหน้าไม่ได้แล้วข้อเสียคือต้องให้คนยืนดักหน้าไว้อย่างเมื่อกี้มีคุซันโอเคเรารอเติมเห็นป่ะช็อตสวยนะมีมันเล่นได้ผมบอกแล้วว่า คือมันแรงอ่ะแล้วมันรับมือกราฟได้ไหมได้ด้วยตัวนี้คือได้ผมเลยบอกว่ามันกลางๆของมันอ่ะแต่ถามว่า สีแดงมีใครที่ดีกว่านี้ไหมเอาสายหมัดนะไม่มีถูกป่ะมีแค่คิงหมัดคาตาคุริแม่งก็มีแค่เนี้ยตัวอื่น S ยามาโตะ แต่สำหรับคนที่ไม่มี EX ล่ะก็ถ้าเอา meta นี้จริงๆนะสีแดงมีแค่อาคา ยามาโตะวิ่งเนาะแล้วก็ S ยามาโตะถ้าเล่นคู่กันจริงๆอ่ะคือเล่นอาคาคู่ยามาโตะอันนี้คู่แดงตอนนี้เล่นได้นะถ้าเกมไหนไม่มีคุซันคุณเล่นได้แต่ส่วนใหญ่แม่งเจอกัน ส่วนถ้าเจอคุซันเยอะอ่ะคุณเล่นตัวนี้ก็ได้หรือกราฟคุณก็รับมือได้แต่ถามว่ามันสุดขนาดนั้นไหมก็ไม่ถูกป่ะเพราะทางที่ดีมันควรที่จะเป็นโล่แต่โล่แดงเสือกไม่มีบอกไม่มีเลยก็ไม่ใช่มันคือเลโอแต่ว่ามันเป็น legend ไง ไอเลโออ่ะถือว่าเล่นได้นะสำหรับ patch นี้นะสำหรับ patch นี้นะโอเคคลิปนี้ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันหลักๆอยากให้เข้าใจว่าตู้มันดีระดับหนึ่งแหละถ้าใครทำ boost 3นะคาตาคุริตามเมื่อกี้ที่เห็นเลยแต่ถามว่าถ้าคุณมีอย่างโรเจอร์เขียวหรืออะไรเงี้ยเล่นแทนก็ได้ดังนั้นอ่ะเป็นไม่ได้ก็ถ้าใครเติมจะเอาก็เอาเหอะ boost 3ยังไงก็ดีเนาะแต่ถ้าใครฟรีแนะนำว่าให้ข้ามดีกว่าเนาะ